ก็ลูกชายมาซอยมือกับ
ย่างลงมาหม่องนั่นคือเก็บไปแล้ว
พอดีก็หาคนงานได้อย่างได้เนี่ยก็
เป็นจาก ที่เห็นอยู่แปลงอยู่หน้าบ้าน
เก็บส่งแม่ค้า
ส่วนมากปัญหาคนงานนี่เรื่องตอนการเก็บแม่นบ่พ่อ
ย่างลงมาปั๊บต้นใหญ่ขนาดนั้น
การเก็บ
ได้10 โล
แต่ตัดแต่งหยังเราก็เฮ็ดเองในครอบครัว
เฮ็ดเอง
แต่ว่าก่อนพ่อสิมาเป็นสวนได้ขนาดนี้นะเริ่มแต่แรกนี่ที่ว่าเปลี่ยนจาก
ต้นเดียวต้นนั้นได้4 โลครับต้นที่มองเห็นน่ะขวามือ
ข้าวโพดบ่คะ
เปลี่ยนจากถั่วเหลือง
ต้นใหญ่
ถั่วเหลืองอ๋อ
<coughs> ทำถั่วเหลืองศูนย์
ปกติปีที่แล้วมันเก็บได้
ทำอยู่ศูนย์17 ขอนแก่นน่ะ
6 โลปีนี้ได้4 โล
<coughs> ศูนย์ขยายเมล็ดพันธุ์น่ะ
ปีนี้ก็คือเก็บเร็วที่จริงต้องปล่อยให้ยาวกว่านี้แต่ว่าแม่ค้า
อ๋อค่ะ บัดนี้คิดจั่งใดคือเปลี่ยนมาเป็นผักหวานบัดนี้
รอบ่ไหวมาเร่งเอา
ก็คือมันถั่วเหลืองมัน
ว่าแถวนี้เก็บนี่ 50 ได้แถวนี้นี่
ต่อไปอนาคตมัน ผลผลิตมันต่ำลง
อืมค่ะ
50 โลนะครับ
ผลผลิตน้อยลงน้อยลงทุกปี
จากนั้น
อืม
ก็เลยมาคิดว่าล้มลุกนี่คือจะไปบ่รอดก็เลยหันมา เล่นยืนต้นนะ
ค่ะ แล้วเป็นหยังคือเลือกผักหวาน
เรียกผักหวานก่อนลองดูอันที่ตลาดเขายังไม่ทันได้มี ก็เลยลองดูว่ามันจะทำสำเร็จบ่คันบ่สำเร็จก็คือจิ
อืม
ไปนะ ก็คือจิอยู่นะ
อืมค่ะ
ก็ลองเบิ่ง บ่มีไผเฮ็ดชวนไผเฮ็ดเขาก็ว่าคนโง่ยังว่าล่ะ
อืม
บัดนี้ก็ ทำไปทำมาทำไปทำมาบ้า มันแม่นบ่ มันทำบ่ได้ ก็เลยมาคิดอยู่เจ้าของ
อืม
มันต้องทำได้วะ มันต้องเฮ็ดได้วะ ก็เลยมาลองดูไปมาไปมากับค่อยเข้าใจกับมันเรียนรู้ไปกับมันไปในตัวเลยนะ
อืม
ทำ
ระหว่างที่เรียนรู้นี่ได้เรียนรู้อิหยังกับผักหวานแหน่คะ
คือการเรียนรู้ในหนึ่ง มันอยู่กลางแดดที่มันตายนี่ก็รู้จากพื้นฐานจาก ตัวนี้
อืม
ก็ขอพึ่งเงาคนอื่น
อืม
สอง ก็ การขยายทั้งห้ากัน ก็คือเรียนรู้จากนี่
อืม
ขยายทั้งห้าขยายให้มันหลาย หลายกระชับเข่ากระชับเข่า ถึงปลูกในแต่ถึงปลูก เบี้ยก้าทั้งขยายทั้งพื้น
อืมค่ะ
ก็เลยรู้ก็เรียนจากตรงนี้
ค่ะ
ก็ อันที่สามก็ คือ ก็รู้แต่มันทันได้เฮ็ดยังบ่ทันได้ได้นี่ก็ คือไปหลงปล่อยให้มันสูงเกินไปพูด
อ๋อ
ถ้าเรากำจัดไว้แค่เสมอหัวนี่ คนงานจะไม่มีปัญหาเลย
จริงๆเราคิดว่ามันแต่งบ่ได้จริงๆแล้วคือเขาแต่งได้
คิดว่าคันสิแต่งก็หาเวลาบ่ได้จริงๆนะ
อ๋อ
เอาพอคุ้มทั้งมุ่นจึงมาแต่งมัวแต่มาแต่งกับบ่ได้อย่างนี้
อืม
ขึ้นขั้นหนาเจ็บแล้วนี่ ก็แค่ก็เข้ามือละเก้าคัน10คันจังซี่ก็หาเวลาบ่ได้จังซี่นะหัวหน้า
อืม
มันก็เลยยาก
จริงๆแล้วเราคุมให้เขา แบบว่าเก็บง่ายส่ำความสูงของเรานี่พอดี
เนี่ยลูกชายก็จะคุ้มไม่เกินอีก2 ปีก็คงจะต่ำหมด
อืมอืมอืมต้องถ้าสูงไปมันเก็บยากเนาะพ่อเนาะ
เพราะว่า มันยาก
มันต้องได้ใส่บันไดได้ใส่หยังซี้เนาะ
มัน ลำบาก
อืมค่ะ
การดูแลก็ลำบากการนั่นก็ลำบากอย่างนี้แหละ การขึ้นเก็บ
อืม
ต้องแบกบันไดเก็บบันไดก็ซ่าเวลาอีก
อืม อืมอืม
คันมันอยู่ซ้ำนี่มันก็เดินย่างเก็บเลยบัดนี้
เดินเก็บได้เลยอ๋อค่ะแม่นอยู่ <chuckles>
งั้นบ่ไหว ก็เลยมาคิดเบิ่ง คืออันทดสอบนี่ก็คือ จุนี่แหละ
อืมค่ะ
ที่ขยายทั้งหากนี่ก่อน
อ๋อค่ะ
ลองทดสอบก่อน
อืม
ลอง กลเลย
สับราก
กลพื้นซับลากขาดบ่ขาดบ่ได้สนใจ
อืม
บ่ย่านตาย
เออ <chuckles>
บานมันขึ้นบัดนี้โอ้ยหัวหน้า
หลายกว่าเก่า <chuckles>
แหมมันขึ้น
แต่บางคนบอกว่าขุดไปบ่เจอก็มีเด้อค่ะบ่ออก มันเป็นนำหยังคะหรือว่าเราบ่รู้จัก
ถ้าเฮากวนไปบ่ได้บ่เห็นหากมันบ่ได้ซับหากมันบ่ออกแล้ว
อืมต้องไปเจอรากมันเนาะ
ต้องไปเจอหากแล้วก็ซับให้ได้เลย
เออต้องเฮ็ดให้มันขาดพร้อมแม่นบ่พ่อ
ต้องเฮ็ดให้มันขาดพร้อม
อ๋อบ่งั้นมันบ่ขึ้น
ครับ
อืม
การนี้ก็เรียนรู้จากไอ้คือเฮ็ดไอ้ เฮ็ดพริกเฮ็ดผักตามร่องมัน
อืมค่ะ
เอารถไถมาไถ
อ๋อก็เรียนจากที่เราเฮ็ดเองในสวนอืม
รถไถมาไถหากมัน ขาด หากมันขาดนี่มันขึ้นมันนี่ก็เลย ได้ตัวอย่างเลยล่ะนี่
<chuckles>
นี่เนาะหม่องร่องเนาะ
เออ
ครับนี่ละมองลอง
ลอง
เอารถไถไถขึ้น
อ๋อปลูกพริกปลูกผักนี่ลองอืม้
โอ ยมันขึ้น
หลายกว่าเก่าเนาะพ่อหลายก็ปลูกเอาพุ่นตัวนี้
หลายก็ปลูกเอา
<chuckles>
เนี่ยนะแม่นไม่ได้นี่ ขึ้นมาเนี่ย
อืม
ที่นี่ไอ้หมูเป็นติ่งน้อยๆกำลังที่ขึ้นนี่ซ้อนขึ้นนี่ก็เยอะ
อืม
กำลังที่ขึ้น
ก็เรียนรู้ไปแค่สามข้อนี่พ่อก็ รู้จักผักหวานเลยเนาะมีอันอื่นอีกบ่ที่เรียนรู้จากเขา
ครับรู้ ก็รู้การ เพาะเมล็ด
อืม
ก็รู้จากการเพาะเมล็ด แล้วก็รู้จากไอ้สังเกต รู้วิจัยรู้จากไอ้ คือ ต้นผูต้นแม่
อืม
ในคาถุง
หมายถึงว่าน้อยๆนี่ก็แยกออก
ครับน้อยๆนี่ตอนน้อยๆนี่ตอนมันเกิดแล้วนี่ออกหากแล้วนี่
อืม อืม
รู้จักว่าต้นผูต้นแม่อยู่ในคาถุง
พ่อเบิ่งจั่งใด
ก็คือเบิ้งหาก
หาก
ครับ
หากต้นโพ
หากต้นผูมันจะมีหากเดียวหากต้นแม่มันจะมีสองหาก
อ๋อ
เอาไปปลูกเป็นต้นแม่เลย
แม่นแบบว่าบ่ได้ต้องไปพิสูจน์หยังยากเลยเบิ่งฮากนี่รู้เลย
ครับ เบิ่งฮากฮู้เลย
อ๋อ เฮ็ดจั่งใดสิเราต้องมาเบิ่งตอนที่เลาเพาะเนาะ อืม
<laughs> ต้นมันจะมีสองหากหากแก้วสองหากเลย
เออมีฮากแก้วสองฮาก
แทงลงเลย
เออ
ถ้าต้นผู้ราก
ถ้า
มี
เดียว
ต้นพูในรากเดียวโจโดอยู่นั่นแหละ
ฮากเดียว เออต้นแม่มีสองฮากอืม
ครับ สอง
หาคนตอบยากเด้ ต้นผู้ต้นแม่
โอ้บ่ตอบบ่ได้เพราะว่าเขาก็รอเบิ่งต้นใหญ่นี่ก็ต้องจนออกพู้นแหล้ว
ครับ คือส่วนมากคนที่เฮ็ดบ่ได้สังเกต
อืม
บ่ได้สังเกตมันว่าก็เฮ็ดไปซื่อๆบางคนก็ บ่ฮู้จังว่าล่ะ
อืม
มัน
ถ้าเราสิเฮ็ดจริงๆเราต้องสังเกตเขาเนาะ
ผมมาสังเกตเบิ่งมา
อืม
ซ้อมเบิ่งอะไรเบิ่งมันก็ ถูกต้องอยู่ ที่เฮ็ด